ประวัติศาสตร์ จอห์น ราเบ้ นาซีเปี่ยมน้ำใจ พ่อพระของชาวนานกิง จอห์น ราเบ้คริสตศักราช 1882 ถึง 1950 เกิดที่เมืองฮัมบวร์ก เยอรมนี เขาเริ่มฝึกหัดงานที่บ้านเกิด ก่อนจะไปทำงานที่แอฟริกา 2-3 ปี หลังจากนั้นในปีคริสตศักราช 1908 เขาย้ายมาทำงานที่บริษัทซีเมนส์สำนักงานกรุงปักกิ่ง ประเทศจีน ถึงปี 1931 ก็ย้ายไปประจำสำนักงานที่นครนานกิง ทำหน้าที่ขายโทรศัพท์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แก่รัฐบาล ราเบ้ยังเป็นสมาชิกพรรคนาซี มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคนาซีสาขานานกิง สำหรับเขาแล้วพรรคนาซีคือองค์กรสังคมนิยมเบื้องต้น ซึ่งเขาสรุปเกี่ยวกับปรัชญาแห่งพรรคนาซี ตามความเชื่อของตนเองว่า เราคือหน่วยทหารเพื่อการทำงาน เราคือรัฐบาลแห่งคนงาน เราคือมิตรของชาวแรงงาน และเราจะไม่มีวันละทิ้งพวกคนงานไปในช่วงเวลาวิกฤต ดังนั้นเมื่อมีข่าวว่า กองทัพญี่ปุ่นบุกเข้ายึดนานกิง ขณะที่เพื่อนชาวเยอรมันอพยพออกจากเมืองตามคำแนะนำของสถานทูต ลาเบ้กลับเลือกที่จะอยู่ และไม่นานเขาก็ได้รับตำแหน่งประธานเขตปลอดภัยนานกิง การกระทำของเขาทำให้พันตรีโอคะแห่งกองทัพญี่ปุ่น ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับ ให้คอยดูแลความปลอดภัย ถึงกับออกปากว่า นี่คุณยังอยู่ทำซากอะไรในเมืองนี้ ราเบ้นิ่งอึ้งไป ก่อนจะตอบว่า ผมอยู่ในเมืองจีนมานานกว่า 30 ปีแล้ว ลูกๆหลานๆของผมล้วนเกิดที่นี่ ผมมีความสุข และหน้าที่การงานก็ประสบความสำเร็จ ชาวจีนปฏิบัติต่อผมเป็นอย่างดี แม้แต่ในสงคราม ถ้าผมได้อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นเป็นเวลานานถึง 30 ปี คุณแน่ใจได้เลยว่าช่วงเวลาฉุกเฉินอย่างที่กำลังเผชิญอยู่กันนี้ ผมก็จะไม่ทิ้งประชาชนชาวญี่ปุ่นเช่นกัน ราเบ้ในฐานะหัวหน้างานของนาซีแห่งนานกิง ยังมีเหตุผลส่วนตัว ที่หนีไม่เพื่อความปลอดภัยของตนเองนั้น เขารู้สึกว่าเขาต้องรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของลูกจ้างชาวจีน ซึ่งก็คือทีมของช่างบริษัทซีเมนต์ที่คอยดูแลชุดกังหันเครื่องปั่นไฟฟ้าเครื่องใหญ่ของตัวเมือง เครื่องโทรศัพท์และนาฬิกาเรือนใหญ่ๆ ในทุกกระทรวง สัญญาณเตือนภัย ตามสถานีตำรวจและธนาคาร และเครื่องเอ็กซเรย์อีกหลายเครื่องที่โรงพยาบาลกลาง นั่นทำให้ราเบ้ต้องอดทนกับเสียงสัญญาณหลบภัยทางอากาศนับครั้งไม่ถ้วน กับหลุมหลบภัยเล็กๆ ที่ไม่ปลอดภัยนัก เพราะมีกระดานไม่กี่แผ่นปิดปากหลุม และการขาดแคลนข้าวของสารพัดที่ทยอยตามมา แต่สิ่งที่ราเบ้กังวลมากที่สุดก็คือ การจัดตั้งเขตปลอดภัย คณะกรรมการต้องการให้เป็นพื้นที่เขตปลอดจากทหารทั้งสองฝ่าย แต่กองทัพญี่ปุ่นปฏิเสธข้อตกลง นอกจากนี้ยังแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะผลักดันทหารของจีนออกไปจากพื้นที่ ราเบ้ตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากพรรคนาซี ทั้งการโทรเลขถึงฮิตเลอร์ด้วยตนเอง และการติดต่อผ่านเพื่อนที่เป็นที่ปรึกษาของฮิตเลอร์ ซึ่งนับว่ามันได้ผลระดับหนึ่ง เครื่องบินญี่ปุ่นเปลี่ยนวิธีระเบิดแบบกระจายไปทั่วเมือง เป็นการทิ้งเฉพาะพื้นที่เป้าหมายทางทหาร นั่นทำให้เขตปลอดภัยที่ราเบ้ดูแลบริหารจัดการ มีจำนวนผู้อพยพกลับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความตั้งใจจะสงวนไว้เฉพาะประชาชนที่ยากจน เพราะมีพื้นที่จำกัดเพียง 4 ตารางกิโลเมตร เป็นอันต้องล้มเลิก เมื่อถึงวันที่เสียนานกิง เขตปลอดภัย ซึ่งแสดงพื้นที่ด้วยธงและสัญลักษณ์กาชาดสากล ก็แน่นราวรังผึ้งด้วยชาวจีนประมาณ 250,000 คน แต่เขตปลอดภัยก็ยังต้องรับผู้อพยพเพิ่มเติม เพราะมนุษยธรรม ขณะที่ราเบ้ช่วยชีวิตชาวจีน แม้หลายครั้งทหารญี่ปุ่นจะดื้อดึงขัดขืน แต่ก็ต้องยอมลงให้เขา เมื่อราเบ้จะยื่นแขนที่มีปลอกตาประจำตัวอยู่ออกไป ไปชี้ที่ระดับนาซี ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในประเทศจีน แล้วถามว่า รู้ไหมว่า นี่หมายความว่าอะไร เมื่อสงครามนานกิงคริสตศักราช 1937 ถึง 1938 ยุติลง ลาเบ้กลับบ้านเกิด พร้อมกับสัญญาที่ให้ไว้กับชาวจีนว่า จะเล่าเรื่องโหดร้ายที่ทหารญี่ปุ่นทำในนานกิง ที่เยอรมนี ราเบ้และครอบครัวได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่สมเกียรติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ กล่าวยกย่องอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับการกระทำของเขาในประเทศจีน ที่เบอร์ลิน ราเบ้ได้รับเหรียญเกียรติคุณ ในฐานะผู้ช่วยเหลืองานสภากาชาดที่สตุตการ์ดได้เหรียญอิสริยาภรณ์เยอรมันสดุดี ชิลเวอร์ปัสทัวร์และสร้อยเกียรติคุณเพชรสามสีจากรัฐบาลจีน ราเบ้ยังเดินทางไปทั่วเบอร์ลิน เพื่อบรรยายและฉายภาพยนตร์เหตุการณ์ในนานกิงที่จอห์นแมกีถ่ายไว้ แม้ราเบ้ไม่มีโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะฮิตเลอร์ แต่เขาได้ส่งสำเนาภาพยนตร์ชุดนั้น และรายงานเกี่ยวกับการสังหารโหดที่นานกิงไปให้ และหวังว่าฮิตเลอร์จะแสดงความเห็นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หากผลที่ตามมากลับเป็นไปในทางตรงกันข้าม ไม่กี่วันถัดมา ตำรวจลับเกสตาโป2นาย มาจับเขาไปที่พักสอบสวนสำนักงานใหญ่ของเกสตาโป เป็นเวลาหลายชั่วโมง ก่อนที่จะรับการปล่อยตัว เมื่อนายจ้างบริษัทซีสเมนเข้าไปรับรองว่าราเบ้จะหยุดการบรรยายเกี่ยวกับการกระทำของญี่ปุ่นต่อสาธารณชนอีก และส่งเขาไปประจำสาขาของบริษัทในต่างประเทศ เพื่อให้เขาพ้นภัย ขณะที่รัฐบาลเยอรมันส่งรายงานของเขาไปยังกระทรวงเศรษฐกิจ เจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายกระทรวงได้อ่านแต่พร้อมกันบอกว่า เอกสารชุดนั้นคงไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆ ในนโยบายต่างประเทศ ที่รัฐบาลเยอรมนีที่มีต่อญี่ปุ่น หลายปีต่อมา อพาร์ตเมนต์ของราเบ้ถูกถล่มจากการบุกเข้าลุยกรุงเบอร์ลินของรัสเซีย ยังโชคดีอยู่บ้างที่บ้านของเขาอยู่ในเขตชาวอังกฤษ จึงทำให้รอดพ้นมาได้ แม้รายได้ของครอบครัวเขาหายไปจำนวนมาก จนแทบไม่พอยังชีพ หลังจากสงครามโลกครั้งที่2ก็คือคริสตศักราช 1939 ถึง 1945 สิ้นสุด ลาเบ้ถูกกล่าวร้ายรุนแรง เริ่มจากถูกฝ่ายโซเวียตจับไปสอบสวน นาน3 วัน 3 คืน จากนั้นถูกฝ่ายอังกฤษสอบอีก1 วันเต็มๆ หากเรื่องน่าอัปยศ สุดท้ายเกิดเมื่อฝ่ายเยอรมนีบอกยกเลิกสถานะ และลากเข้าสู่กระบวนการล้างความเป็นนาซี ซึ่งราเบ้ต้องจ่ายค่าต่อสู้ในชั้นศาลด้วยตนเอง ต้องสูญเสียใบอนุญาตให้ทำงานทำให้ครอบครัวต้องทนเบียดเสียด ยัดเยียดอยู่ในห้องแคบๆ ด้วยความหิวกับอากาศที่หนาวเหน็บ บันทึกประจำวันของราเบ้ บอกให้รู้ถึงภาวะอารมณ์ของเขาในช่วงปี 1945 ถึง 1946 ว่า บริษัทซีเมนส์ไม่มีงานให้ผมทำ ผมกลายเป็นคนว่างงาน รัฐบาลบอกว่าผมต้องไปลงทะเบียนตามนโยบายของการครองชีพ มาตรฐานในเขตสปันเดา ซึ่งอยู่ที่สตัตคอนทั่วปัง ตอนนี้มอมมี่ซึ่งก็คือภรรยาของเขาหนักแค่ 41 กิโลเท่านั้น เราผอมลงมาก ฤดูร้อนผ่านไปแล้ว เราจะทำยังไงกันในหน้าหนาว จะไปหาน้ำมันและอาหารได้ที่ไหน ที่สำคัญไม่มีงานทำ ตอนนี้ผมแปลหนังสือของทิมเพอร์รี่เรื่อง What War Mean เป็นหนังสือที่รวบรวมเอกสารเกี่ยวกับการสังหารโหดในนานกิง งานนี้ยังไม่ให้ได้รายละเอียดอะไรเลย แต่บางทีผมน่าจะได้บัตรปันส่วนอาหารที่ดีกว่านี้บ้าง ชาวเยอรมันอื่นๆก็ต้องทนทุกข์เหมือนเรา เมื่อวานนี้คำร้องเรียนขอยกเลิกการเป็นนาซีของผมถูกปฏิเสธ นี่ขนาดผมช่วยชีวิตคนจีนไว้ถึง 250,000 คน แต่พวกเขากลับปฏิเสธคำขอของผม โดยบอกว่าเพราะผมเคยเป็นหัวหน้าเขตออสกูปเพไลเทอร์ในนานกิง เขาบอกว่าคนฉลาดขนาดผมไม่ยอมตัวเป็นสมาชิกของกลุ่มนี้ ผมจะต้องยื่นอุทธรณ์ ถ้าพวกเขาไม่ให้ผมทำงานในบริษัทซีเมนต์ ผมก็ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ดังนั้นจึงต้องสู้ แต่ก็เหนื่อยเหลือเกิน ตอนนี้ถูกตรวจสอบทุกวัน ถ้าผมรู้เกี่ยวกับเรื่องโหดร้ายที่นาซีทำในประเทศจีน ผมก็คงไม่เป็นสมาชิกของพรรคหรอก และถ้าหากความคิดในฐานะคนเยอรมันของผมต่างไปจากเพื่อนชาวต่างชาติอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นชาวอังกฤษ อเมริกัน เดนมาร์ก หรือสัญชาติไหนก็ตาม พวกเขาก็คงไม่เลือกผมเป็นประธานคณะกรรมการสากลของเขตปลอดภัยในนานกิง ตอนอยู่ที่นั่น ผมคือพ่อพระที่ช่วยเหลือคนนับแสนๆ แต่ที่ผมกลายเป็นคนชั้นต่ำที่ถูกขับไล่ออกจากสังคม โธ่ทำยังไงผมจึงจะหายคิดถึงบ้าน ในที่สุดคณะกรรมการพิจารณายกเลิกการเป็นนาซีในส่วนของอังกฤษ ที่ชาร์ลอตเทนบวร์กก็อนุญาตให้ผมพ้นสภาพเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน คำตัดสินนี้ช่วยให้ชีวิตทรมานทรกรรมของเราสิ้นสุดลง เพื่อนๆ รวมทั้งผู้บังคับบัญชาที่บริษัทต่างเข้ามาแสดงความยินดี แต่ครอบครัวของเขายังเผชิญกับความยากแค้น ต้องนำของมีค่าเท่าที่หาได้ออกไปแลกอาหาร ในปี 1948 รัฐบาลท้องถิ่นที่นานกิงประกาศว่าลาเบ้ลำบาก ขอความช่วยเหลือก็หลั่งไหลเข้ามามหาศาลเพียงไม่กี่วัน กลุ่มผู้รอดชีวิตในนานกิง รวบรวมเงินบริจาคได้ถึง 100 ล้านหยวน หรือเท่ากับประมาณ 2,000 เหรียญสหรัฐ ซึ่งขณะนั้นนับเป็นเงินจำนวนไม่น้อย เดือนมีนาคมปีเดียวกัน นายกเทศมนตรีนครนานกิง เดินทางไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เขาซื้อนมผง ไส้กรอก ชากาแฟ เนื้อวัว เนย และแยม ส่งไปให้ราเบ้ถึง 4 กล่องใหญ่ๆ นับจากเดือนมิถุนายนปี 1948 ไป กระทั่งถึงเวลาที่นานกิงตกเป็นของฝ่ายคอมมิวนิสต์ ชาวนานกิงแสดงความขอบคุณอย่างลึกซึ้งจากอดีตผู้นำเขตปลอดภัยในนานกิง ด้วยการส่งพัสดุอาหารกล่องใหญ่ๆ ไปให้ราเบ้ทุกเดือน ส่วนรัฐบาลก๊กมินตั๋งถึงกับเสนอให้บ้านพักฟรี รวมทั้งเบี้ยบำนาญตลอดชีวิตแก่ราเบ้ หากเขาเลือกที่จะกลับมาที่ประเทศจีน เพราะในประวัติศาสตร์การสังหารโหดที่นานกิง ราเบ้คือนาซีผู้เปี่ยมน้ำใจ ประธานคณะกรรมการสากลของเขตปลอดภัยในนานกิง ผู้ช่วยชีวิตชาวจีนหลายแสนคน